เงินแผ่นดินคือเงินของประชาชนทั้งชาติ มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการปกป้องรักษาเงินแผ่นดิน ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน และต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงดำเนินรายการโดยดิฉันนันประภัสเฉลิมสินหิรัญมาพร้อมกับคุณวันวิสาโตทิมค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวันวิสาคะ
สวัสดีค่ะ คุณนันประภัสและสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยค่ะ
ค่ะ เราจะเจอกันทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งรับฟังทางวิทยุรัฐสภา เอฟ เอ็ม และ เอ เอ็ม รวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี และแอปพลิเคชันของเรา ที พี Channels และ on air ไปพร้อมกันกับของสตงนะคะ ซึ่งก็จะมี YouTube Channels และก็ Facebook Fanpage ถูกต้องนะคะ
ใช่ค่ะ รวมไปถึงก็ยังสามารถที่จะรับชมรายการย้อนหลังได้ด้วยนะคะ ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิต ดอท จีโอ ดอท ที เอช ค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ฟังคะ เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สิน ซึ่งเป็นกิจการติดตั้งทุ่นจอดเรือเพื่อป้องกันการจอดเรือในแนวหญ้าทะเล ฟังแล้วมันยังไงกันนะ แต่มันก็เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานที่ต้องรับผิดชอบริมริมทะเลแน่ๆเลยนะคะ
ใช่
ประมาณไหนยังไงคะ
เพราะว่าเรื่องนี้นะคะก็จะเป็นการตรวจสอบที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมค่ะของทรัพยากรทางธรรมชาตินะคะก็เป็นเรื่องการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินนะคะกิจกรรมติดตั้งทุ่นจอดเรือเพื่อป้องกันการจอดเรือในแนวหญ้าทะเลแน่นอนค่ะว่าการตรวจสอบในโครงการนี้ก็เป็นการตรวจสอบเรื่องของการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมดังนั้นเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของระบบนิเวศเนี่ยก็จะต้องมีหน้าที่ในการสร้างหรือว่าคิดค้นโครงการต่างๆขึ้นมาเพื่อที่จะดูแลในส่วนของการบริหารจัดการในเรื่องนี้นะคะซึ่งหญ้าทะเลเนี่ยหลายๆท่านอาจจะยังไม่ทราบค่ะว่าเป็นหนึ่งในระบบนิเวศที่สำคัญของท้องทะเลไทยเลยเพราะว่าเป็นแหล่งอาหารแล้วก็ที่อยู่ของสัตว์ทะเลนานาชนิดนะคะรวมถึงสัตว์ทะเลที่หายากอย่างเช่นพยูนด้วยซึ่งในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะเราอาจจะเคยได้ยินข่าวจากสื่อต่างๆว่าพื้นที่แนวหญ้าทะเลเนี่ยได้รับความเสียหายจากกิจกรรมการท่องเที่ยวของมนุษย์โดยเฉพาะเรื่องของการจอดเรือในบริเวณที่ไม่เหมาะสมนะคะดังนั้นหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจึงต้องดำเนินโครงการติดตั้งทุ่นจอดเรือเพื่อจำกัดพื้นที่การจอดเรือให้อยู่ในบริเวณพื้นที่ปลอดภัยค่ะดังนั้นรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงของเราในวันนี้ค่ะก็เลยจะนำคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะไปเจาะลึกถึงโครงการนี้ว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยมีจุดประสงค์มีวิธีการดำเนินการรวมถึงมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงบ้างนะคะรวมไปถึงจากการที่สตงลงไปตรวจสอบเนี่ยโครงการนี้ทางหน่วยรับตรวจเนี่ยเขาได้รับประโยชน์อะไรบ้างเพื่อที่จะนำไปเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะไปร่วมพูดคุยกับวิทยากรของเราในวันนี้ค่ะคุณโชติวรรณ ดำโพนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการจากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณนันประภัส คุณวันวิสา และสวัสดีท่านผู้ฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกท่านด้วยนะคะ
ค่ะ มาดูกันที่ชื่อเรื่องกันก่อนเลยนะคะ เราเป็นการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สิน เพราะฉะนั้นมันมีความหมายเนาะ ความหมายของอันนี้คืออะไรยังไงคะ
ค่ะ สำหรับการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินนะคะ คำว่าการจัดให้ได้มาก็คือกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างขอซื้อหรือขอจ้างค่ะ เพื่อให้ได้มาซึ่งสินทรัพย์ของหน่วยงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อครุภัณฑ์ต่างๆนะคะ เช่นครุภัณฑ์สำนักงานค่ะ งานจ้างเหมาบริการ เช่นงานก่อสร้างนะคะ ทั้งที่เป็นของหน่วยงานและเพื่อบริการประชาชนค่ะ ค่ะ และในส่วนของคำว่าการบริหารทรัพย์สินนะคะ คือการจัดการกับครุภัณฑ์ที่เราได้มาจากการซื้อหรือการจ้างนะคะ ทั้งในเรื่องของการจัดเก็บรักษา การบันทึก การเบิกจ่าย การยืม การตรวจสอบ การบำรุงรักษา และการจำหน่ายพัสดุค่ะ ให้ทรัพย์สินของรัฐนะคะ มีประสิทธิภาพ และเป็นไปตามกฎหมายค่ะ ดังนั้นนะคะ การตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินนะคะ และการบริหารทรัพย์สินจึงหมายถึงการตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง การบริหารสัญญา และการบริหารพัสดุของทรัพย์สินของหน่วยงานของรัฐค่ะ
ค่ะ ก็ได้รู้นิยามของการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินไปแล้วนะคะ ทีนี้ต้องสอบถามก่อนเลยว่าตัวกิจกรรมติดตั้งทุ่นจอดเรือตรงนี้เนี่ยมีประเด็นความสำคัญยังไงที่ทำให้ทางสตงเนี่ยสนใจแล้วก็ลงไปตรวจสอบโครงการนี้ลองเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะ สำหรับที่มาของการตรวจสอบโครงการนี้นะคะ ก็เป็นการตรวจสอบการปฏิบัติตามกฎหมาย สำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานีนะคะ ได้คัดเลือกโครงการโดยการประเมินความเสี่ยงของหน่วยรับตรวจค่ะ ว่าในการใช้จ่ายเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตามแผนยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นของจังหวัดปัตตานี และในปัจจุบันนะคะ สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ ก็ได้ตระหนักถึงความสำคัญในการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการฟื้นฟูแหล่งหญ้าทะเลค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งอาหารสำคัญของสัตว์ทะเลนะคะ ที่อาจส่งผลกระทบต่อเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนอีกด้วยนะคะ และด้วยจังหวัดปัตตานีนะคะ ก็มีพื้นที่ชายฝั่งทะเลนะคะ โดยมีแหลมตาชีนะคะ เป็นต้นกำเนิดของทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่สำคัญนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สร้างอาชีพและสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่นะคะ และอย่างที่เราทราบกันนะคะ ว่างานติดตั้งทุ่นลอยน้ำค่ะ ไม่มีการกำหนดราคามาตรฐานครุภัณฑ์จากสำนักงบประมาณนะคะ ที่ใช้ในการกำหนดราคากลาง
อ๋อค่ะ มีประเด็นในการตรวจสอบที่น่าสนใจอะไรบ้างคะ เราใช้กฎหมายอะไรในการตรวจสอบคะ
ค่ะสำหรับประเด็นในการตรวจสอบโครงการนี้นะคะ ก็จะตรวจสอบในเรื่องของกระบวนการจัดจ้าง การบริหารสัญญา และก็การบริหารพัสดุนะคะ ว่าทางหน่วยรับตรวจเนี่ยค่ะ ได้ดำเนินโครงการนี้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี และแบบแผนปฏิบัติราชการหรือไม่อย่างไรค่ะ แล้วก็ในปัจจุบันนะคะ กรมบัญชีกลางก็ได้มีหนังสือซักซ้อมความเข้าใจนะคะ ในแนวทางปฏิบัตินะคะ เกี่ยวกับการจัดซื้อจัดจ้างออกมาหลายฉบับนะคะ แต่สำหรับข้อกฎหมายที่ใช้เป็นหลักในการตรวจสอบโครงการนี้นะคะ ก็จะประกอบด้วย พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ มาตรา สี่สิบแปด ซึ่งวางหลักเกณฑ์สำคัญไว้ว่าในการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐนะคะ จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดไว้ในกฎหมายอย่างเคร่งครัดนะคะ โดยต้องดำเนินการด้วยความสุจริต คุ้มค่า โปร่งใส มีประสิทธิภาพ ประสิทธิผล แล้วก็ตรวจสอบได้ค่ะ แล้วก็พระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐนะคะ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา แปด นะคะ ซึ่งเป็นหัวใจหลักในการจัดซื้อจัดจ้างการบริหารพัสดุของหน่วยงานของรัฐนะคะ โดยต้องก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และต้องสอดคล้องกับหลักการความคุ้มค่านะคะ โดยพัสดุที่จัดซื้อจัดจ้างนะคะ ต้องมีคุณภาพ หรือมีคุณลักษณะที่ตอบสนองวัตถุประสงค์ในการใช้งานของหน่วยงานของรัฐ มีราคาที่เหมาะสม และมีแผนการบริหารพัสดุที่ชัดเจนค่ะ ประกอบกับมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ซึ่งได้กำหนดให้หน่วยงานของรัฐนะคะ จัดให้มีการควบคุม และดูแลพัสดุที่อยู่ในความครอบครองนะคะ ให้มีการใช้และการบริหารพัสดุที่เหมาะสม คุ้มค่า และเกิดประโยชน์ต่อหน่วยงานของรัฐมากที่สุดค่ะ ก็จะเกี่ยวข้องกับระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะคะ โดยจะกล่าวถึงในเรื่องของการจัดทำร่างขอบเขตงาน หรือที่เราเรียกกันว่า ที โอ อาร์ ค่ะ โดยให้คณะกรรมการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะ หรือเรียกว่าคณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ มีหน้าที่จัดทำ ที โอ อาร์ ของพัสดุที่จัดซื้อหรือจ้างนะคะ ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวนะคะ จะต้องรวมไปถึงการกำหนดปริมาณงานในแต่ละรายการ คุณสมบัติของผู้ยื่นข้อเสนอ กำหนดเวลาส่งมอบพัสดุ และการจ่ายเงินแต่ละงวดงานนะคะ รวมไปถึงการกำหนดอัตราค่าปรับ ระยะเวลารับประกันการชำรุดนะคะ รวมทั้งหลักเกณฑ์ในการพิจารณาคัดเลือกข้อเสนอด้วยค่ะ ข้อกฎหมายที่ใช้เป็นหลักก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ นั่นก็แสดงว่าเราอะตรวจสอบประเด็นในเรื่องของกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างนะคะ แล้วคือเมื่อสักครู่นี้เห็นบอกว่าไอ้ตัวกิจกรรมติดตั้งทุ่นลอยน้ำเนี่ย มันไม่มีการกำหนดราคามาตรฐานครุภัณฑ์จากสำนักงบประมาณ ทีนี้ตอนที่เราลงไปตรวจสอบเนี่ย เราตรวจเจอในประเด็นอะไรบ้าง ลองเล่ารายละเอียดของตัวโครงการแล้วก็ผลการตรวจสอบให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องขออธิบายในภาพรวมของกิจกรรมที่ได้ตรวจสอบก่อนนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้ค่ะเป็นการติดตั้งทุ่นจอดเรือเพื่อป้องกันการจอดเรือในแนวหญ้าทะเลนะคะ ใช้งบประมาณ สามล้านบาทค่ะ โดยวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้นะคะ ก็เพื่ออนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และเพื่อป้องกันการนำเรือประมง เรือนำเที่ยวไปจอดเทียบบริเวณชายหาดแหลมตาชีนะคะ ที่จะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศในแนวหญ้าทะเลค่ะ ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนะคะ มีลักษณะเป็นงานจ้าง ติดตั้งทุ่นจิ๊กซอว์ลอยน้ำนะคะ มีความยาว เจ็ดสิบ เมตร โดยทุ่นจิ๊กซอว์เนี่ยค่ะ สามารถถอดออกและประกอบใหม่ได้ค่ะ มีการยึดโยงตัวแพด้วยเชือกและฐานทุ่นคอนกรีตนะคะ มีเสาพร้อมเชือกกันตก มีป้ายบอกทาง และมีทุ่นลอยน้ำเป็นจุดกำหนดเขตนะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมนิดนึงนะคะ ในเรื่องของการเดินทางไปยังจุดชมวิวบริเวณแหลมตาชีนะคะ เราสามารถเดินทางได้สองวิธีค่ะ คือเราจะเดินทางโดยเรือโดยใช้เวลาประมาณเพียงสิบนาทีนะคะ แต่หากถ้าเราเดินทางโดยรถยนต์นะคะ ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง และการเดินทางด้วยรถยนต์นั้นนะคะ จะต้องผ่านบริเวณแนวเขตพื้นที่สีแดงค่ะ จึงทำให้นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นะคะ นิยมเดินทางโดยเรือ เพราะว่าสะดวกและรวดเร็วมากกว่าค่ะ ค่ะ และสำหรับข้อเท็จจริงนะคะ ที่ได้จากการตรวจสอบและลงพื้นที่สังเกตการกิจกรรมนี้นะคะ จะมีข้อตรวจพบในส่วนของการกำหนด ที โอ อาร์ นะคะ โดยจะกำหนดแค่รายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของวัสดุที่จะใช้นะคะ แต่ไม่ได้กำหนดปริมาณของงานให้ชัดเจนค่ะ เช่นกรณีเสากันตกนะคะ รอบระยะทางเดินของทุ่นแพ ใน ที โอ อาร์ นะคะ กำหนดเพียงว่ารอบระยะทางเดิน ติดตั้งเสาและราวกันคนตกน้ำพร้อมราวเชือกนะคะ กำหนดเพียงเท่านั้นค่ะ แต่ไม่ได้กำหนดว่าเสากันตกอะค่ะ ต้องมีความสูงกี่เมตร มีลักษณะเป็นแบบไหน ผลิตจากวัสดุอะไรค่ะ และจะต้องมีเชือกร้อยระหว่างเสาจำนวนกี่เส้น เชือกเป็นเส้นยังไง และไม่ได้กำหนดว่าเสาแต่ละต้นนะคะ ต้องห่างกันกี่เมตร ค่ะ ต่อมานะคะ เป็นข้อตรวจพบจากการตรวจสอบสังเกตการณ์นะคะ ซึ่งในวันที่เข้าสังเกตการณ์ค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ ก็ได้ดำเนินการแล้วเสร็จ แล้วก็ส่งมอบงานมาแล้วประมาณหนึ่งปีนะคะ ก็พบว่าครุภัณฑ์บางรายการนะคะ ไม่มีให้ตรวจสอบณจุดดำเนินกิจกรรมนะคะ และครุภัณฑ์บางรายการก็ชำรุดเสียหาย ได้แก่เสาพร้อมเชือกกันตกบริเวณจุดพักหักเสียหายนะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าเกิดจากเรือพุ่งชนขณะเข้าจอด ไม่พบทุ่นลอยน้ำกำหนดเขตทั้งสี่ลูก เจ้าหน้าที่แจ้งว่าได้จัดเก็บไว้ที่สำนักงาน แล้วก็ไม่พบป้ายโครงการทั้งสองป้ายนะคะ เจ้าหน้าที่แจ้งว่าหนึ่งป้ายสูญหายนะคะ และได้ดำเนินการแจ้งความเรียบร้อยแล้ว แต่อีกป้ายนะคะ จัดเก็บไว้ที่สำนักงานเนื่องจากชำรุดค่ะ แล้วก็มีฐานทุ่นคอนกรีตที่ยึดโยงตัวแพนะคะ มีจำนวนที่มากกว่ากำหนดไว้ในสัญญาค่ะ ในส่วนนี้เจ้าหน้าที่แจ้งว่าช่วงมรสุมนะคะ มีคลื่นซัดรุนแรงนะคะ อาจทำให้ทุ่นหลุด จึงนำทุ่นที่มีอยู่เดิมของสำนักงานนะคะ มาติดตั้งเพิ่มเติมค่ะ และในส่วนของอุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางทะเลนะคะ ไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งาน มีแบตเตอรี่ต่ำ แล้วก็หน่วยงานได้จัดเก็บไว้ที่สำนักงาน เจ้าหน้าที่ก็แจ้งว่าอุปกรณ์ช่วยชีวิตเนี่ยค่ะ มีมูลค่าสูงและเสี่ยงต่อการสูญหายนะคะ เลยจัดเก็บไว้ที่สำนักงานค่ะ ข้อเท็จจริงที่ตรวจพบนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ แล้วปกติเนี่ยถ้าสมมติว่าเราเจอข้อตรวจพบต่างๆที่เป็นประเด็นที่ทางหน่วยรับตรวจอาจจะดำเนินการผิดพลาดในบางเรื่องเนี่ยเราต้องมีการให้เขาได้ชี้แจงข้อเท็จจริงทีนี้คือทางหน่วยรับตรวจอะค่ะเขาได้มีการอธิบายหรือว่าให้ข้อมูลข้อเท็จจริงอะไรเกี่ยวกับการดำเนินการที่ผิดพลาดในเรื่องนี้บ้างอะคะ
ค่ะ จากกรณีที่คณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ นะคะ ได้กำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะของงานบางรายการไม่ชัดเจนนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ของหน่วยรับตรวจค่ะ ก็ได้ชี้แจงว่าเกิดจากคณะกรรมการกำหนด ที โอ อาร์ นะคะ ยังขาดความรู้ความเข้าใจในการกำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะให้ครบถ้วนนะคะ และเนื่องจากหน่วยงานเนี่ยค่ะ ไม่เคยดำเนินการจัดจ้างงานติดตั้งทุ่นจอดเรือมาก่อนนะคะ ไม่มีประสบการณ์ทางด้านนี้นะคะกรณีนี้นะคะ จึงเป็นการไม่ปฏิบัติให้เป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลังนะคะ ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ ข้อ ยี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่ง และพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบแปด ค่ะ และอาจส่งผลกระทบต่อการคิดคำนวณราคากลางของงาน ปริมาณงานที่ผู้รับจ้างจะต้องเสนอ แล้วก็การตรวจรับพัสดุด้วยค่ะ ข้อตรวจพบที่สองนะคะ จากที่เราได้ไปสังเกตการณ์นะคะ และพบว่าครุภัณฑ์บางรายการชำรุดเสียหาย และครุภัณฑ์บางรายการไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์นะคะ เช่นทุ่นลอยน้ำกำหนดเขต ถูกนำมาจัดเก็บไว้ที่สำนักงาน และอุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางทะเล จัดเก็บไว้ที่สำนักงาน และไม่อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานได้ทันทีนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ของทางหน่วยรับตรวจค่ะ ก็ได้ชี้แจงว่าโดยปกติแล้วอุปกรณ์ช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางทะเลนะคะ จะนำไปใช้งานในช่วงเทศกาลหรือจัดกิจกรรม เช่นในช่วงเทศกาลปีใหม่ แต่ถ้าไม่มีการจัดงานหรือมีการจัดกิจกรรมนะคะ ก็จะไม่มีการใช้งานอุปกรณ์นี้เลยค่ะ แต่ต่อไปนะคะ ก็จะจัดตั้งแผนเพื่อให้มีการนำออกมาใช้งานให้มากขึ้นค่ะ แล้วก็สำหรับอุปกรณ์ทุ่นลอยน้ำกำหนดเขตนะคะ ที่ต้องจัดเก็บไว้ที่สำนักงานนั้นนะคะ เนื่องจากมีข้อทักท้วงจากชาวบ้านค่ะ ว่าทุ่นลอยน้ำดังกล่าวไปติดอวนประมงของชาวบ้านนะคะ จึงจำเป็นต้องนำทุ่นมาจัดเก็บไว้ที่สำนักงานนะคะ ส่วนนี้เราจะเห็นได้ว่าหน่วยงานไม่ได้ใช้ประโยชน์จากพัสดุที่ได้จากการจัดจ้างมานะคะ เป็นการใช้จ่ายเงินงบประมาณอย่างไม่คุ้มค่า และเป็นการบริหารพัสดุที่ไม่เหมาะสมค่ะกรณีนี้จึงเป็นการปฏิบัติไม่เป็นไปตามพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้างและการบริหารพัสดุภาครัฐ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ ประกอบกับมาตรา แปด วงเล็บหนึ่ง รวมทั้งไม่ชอบด้วยพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐ พอศสองพัน ห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบแปด ด้วยค่ะ
ค่ะ และอย่างที่เราพูดคุยกันมาตลอดนะคะ ว่าเงินแผ่นดินเนี่ยก็คือเงินของประชาชนทั้งชาติ ทีนี้ในส่วนของการดำเนินการนะคะ แน่นอนว่าคือพอเราเจอข้อผิดพลาดหรือว่าคืออะไรที่อาจจะไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์เนี่ยทางสตงเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการให้ข้อเสนอแนะในการที่จะทำให้หน่วยรับตรวจเขาเนี่ยนำไปพิจารณาปรับปรุงในการที่จะดำเนินงานให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ เรามีข้อเสนอแนะอะไรที่เป็นประโยชน์กับทางหน่วยรับตรวจบ้างอะคะ
ค่ะ สำหรับประเด็นที่ตรวจพบนะคะ ซึ่งเป็นข้อบกพร่องจากการไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ มติคณะรัฐมนตรี และแบบแผนปฏิบัติราชการตามที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะคะ สำหรับข้อตรวจพบแรกนะคะ ในเรื่องของการกำหนด ที โอ อาร์ ค่ะ สตง.ก็ได้เสนอแนะให้ผู้มีอำนาจควบคุมกำกับดูแลนะคะ สั่งกำชับเจ้าหน้าที่ผู้มีหน้าที่กำหนดรายละเอียดคุณลักษณะเฉพาะให้ปฏิบัติหน้าที่ให้เป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ และหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องนะคะ อย่างเคร่งครัดในโอกาสต่อไปค่ะ และในเรื่องของครุภัณฑ์บางรายการที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์นะคะ และบางรายการก็ชำรุดเสียหายนั้นนะคะ สตง.ก็ได้เสนอแนะให้ดำเนินการจัดให้มีการนำพัสดุที่ได้จากการจัดจ้างนะคะ ไปใช้ประโยชน์ตามวัตถุประสงค์ ดูแลและตรวจสอบการชำรุดของพัสดุให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานอยู่เสมอนะคะ และในโอกาสต่อไปนะคะขอให้ทบทวนและตระหนักถึงเหตุผลความจำเป็นและความเหมาะสมในการจัดทำโครงการค่ะ
อันนี้ก็คือในส่วนของข้อเสนอแนะแล้วก็ความคิดเห็นของทางสตงที่มีต่อหน่วยรับตรวจทีนี้ในช่วงเวลาสุดท้ายคืออยากให้ทางสตงค่ะได้กล่าวฝากถึงหน่วยรับตรวจสักนิดนึงว่าถ้าสมมติว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเขาจะต้องมีการดำเนินโครงการในลักษณะเดียวกันในโครงการที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมตรงนี้เนี่ยเรามีอะไรที่จะแนะนำให้เขาดำเนินการในอนาคตบ้างเพื่อที่ว่าให้เขาดำเนินการเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เกิดประสิทธิภาพเปิดประสิทธิผลคุณค่ากับงบประมาณแผ่นดินค่ะ
ค่ะ ก็ขอฝากถึงหน่วยงานของรัฐทุกๆหน่วยงานนะคะ ในการจัดทำโครงการทุกๆโครงการนะคะ ขอให้ตระหนักถึงความจำเป็นและความเหมาะสม เพื่อให้การใช้จ่ายเงินงบประมาณนะคะ มีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดนะคะ และสำหรับจังหวัดปัตตานีนะคะ เป็นจังหวัดที่มีแหล่งทรัพยากรทางทะเลที่อุดมสมบูรณ์ และแหลมตาชีนะคะ ก็เป็นสถานที่อันซีนของจังหวัดเป็นจุดที่สามารถชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกได้สวยงามนะคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนลองไปกันดูนะคะ แต่ด้วยเหตุผลหลายประการที่ต้องเผชิญอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ ที่ส่งผลกระทบต่อสัตว์ทะเลและหญ้าทะเลในพื้นที่ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ซึ่งส่งผลกระทบต่อความมั่นคงในพื้นที่เป็นอย่างมากนะคะแต่สิ่งที่หน่วยงานตรวจสอบของเรานะคะ ได้เห็นอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเราได้เห็นถึงความตั้งใจของหน่วยรับตรวจนะคะ ที่พยายามผลักดันให้เกิดโครงการนี้ เพื่อช่วยในเรื่องสิ่งแวดล้อม อีกทั้งยังพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะคะ ที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจในชุมชน และสามารถบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนได้อีกด้วยนะคะ ในเรื่องนี้ก็ขอชื่นชมหน่วยรับตรวจเป็นอย่างยิ่งค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณหน่วยรับตรวจที่ให้ความร่วมมือในการตรวจสอบกับเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเป็นอย่างดีนะคะ ตั้งแต่เริ่มต้นตรวจสอบนะคะ จนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบงานเสร็จ แล้วก็ได้ออกรายงานไปแล้ว หน่วยรับตรวจนะคะ ก็ได้ดำเนินการแก้ไขปรับปรุงตามข้อเสนอแนะของสตงนะคะ ขอขอบคุณที่ให้ความร่วมมือกับทางสตงเป็นอย่างดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผลการตรวจสอบดีๆจากทางสตงนะคะในเรื่องของการตรวจสอบการจัดให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินและการบริหารทรัพย์สินกิจกรรมติดตั้งทุ่นจอดเรือเพื่อป้องกันการจอดเรือในแนวหญ้าทะเลนะคะและก่อนจบรายการในสัปดาห์นี้ค่ะทางรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตงก็มีสาระความรู้ดีๆมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงตอบข้อสอบถามตามมาตราห้าสิบเจ็ด
หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าเจ็ด กับหน่วยรับตรวจให้แล้วเสร็จภายใน สามสิบ วัน
พบกับการตอบข้อสอบถามของสตง ตอนหน่วยรับตรวจได้ใน ตอบข้อสอบถามตามมาตรา ห้าสิบเจ็ด
ตอบข้อสอบถามตามมาตราห้าสิบเจ็ดในตอนนี้มีข้อคำถามว่าหน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงประเภทรถจากรถส่วนกลางเป็นรถประจำตำแหน่งได้หรือไม่อย่างไรสตงมีคำตอบดังนี้ค่ะ
หน่วยงานราชการส่วนท้องถิ่นสามารถดำเนินการขอเปลี่ยนแปลงประเภทรถได้ในกรณีที่มีความจำเป็นโดยให้ผู้บริหารท้องถิ่นขอทำความตกลงกับกระทรวงมหาดไทยตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการใช้และรักษารถยนต์ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และที่แก้ไขเพิ่มเติม ทั้งนี้สามารถติดตามข้อมูลการตอบข้อสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ดับเบิลยู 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 ดอท ออดิท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช หรือสื่อสังคมออนไลน์ของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน
สตงยุคใหม่เราไม่จับผิด เราตรวจสอบอย่างเป็นมิตรโปรดอย่าเข้าใจผิดกัน
หน้าที่เราเป็นที่ปรึกษาพรบกำหนดมาให้เราให้คำแนะนำ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ วิทยากรของเราคุณโชติวรรณ ดำโพนักวิชาการตรวจเงินแผ่นดินชำนาญการจากสำนักตรวจเงินแผ่นดินจังหวัดปัตตานีสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะ ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในวันนี้ และอย่าลืมติดตามรับฟังรายการรู้รักเงินแผ่นดินกับสตง ทุกๆวันพฤหัสบดีในช่วง สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่งนะคะ ทั้งทางวิทยุรัฐสภา เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม รวมไปถึงการฟังออนไลน์ที่ ที พี channels ดอท โอ อาร์ จี แอปพลิเคชันของเรา ที พี Channel และช่องทางของสตงด้วยค่ะ
ค่ะ ช่องทางของสตงนะคะ สามารถติดตามรับชมไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ผ่าน Facebook Live นะคะ และ YouTube Channel รวมไปถึงสื่อสังคมโซเชียลอื่นๆนะคะ ทั้งแอปพลิเคชัน X TikTok และ Instagram ค่ะ
ค่ะ และวันนี้ก็วิทยากรของเราคุณโชติวรรณ ดำโพนะคะ คุณวันวิสาโตทิมและโฟนนันประภัสเฉลิมเสนหิรันต้องขอลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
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 ติดตามรับฟังรายการ รู้รักเงินแผ่นดินกับสตงทุกวันพฤหัสบดีเป็นประจำทุกสัปดาห์